วันนี้เรา มาตกปลาวันสารทจีนกันนะครับ นี่ สองพ่อลูกเขา ตีเบ็ดกระชาก เราจะมาหมายนี้ เป็นหมายที่ ผม เริ่มตกแม่น้ำครั้งแรกก็เพื่อนผมก็มาที่หมายนี้แหละ เป็นจุดเริ่มต้นเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วย MEGABASS BAT A FRY นะครับ เป็นเหยื่อใหม่ ผม เหยื่อที่ โดน น้าหมอแก วางยามา โอ้กัดไม่โดนครับ มีตัว อุ้ยชิบหายแล้ว ชิดเกิน เสี่ยงครับ โหรอดมาได้ไงวะ เอ้าไปอีก อุ๊โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ชิดเกิน น่าจะปลาช่อน ไม่ใช่ปลาช่อนกด อืม พื้นชันด้วยครับ โอ้ อืมพื้นมันชัน อืมมันเกี่ยวคีบอีก รถแห้วจนได้ครับ สามไม้แดงมันอยู่ตรงไหนเลยไปทางนี้เหรอ
เลยทำมาจากไป
เอามันก็อยู่ใกล้สะพานนั้นกว่าดิ
สะพานใหม่นี่
อ่าใกล้สะพานใหม่กว่าดิทำไมลุงเหมืองไม่ไม่ไม่ไปปักสะพานใหม่เพราะอะไร
ไม่
ทำไมถึงไม่ไปปักเบ็ดตรงสะพานใหม่
เข้าปลาไหม
เคยปักแล้วไม่เข้าเหรอ
มีคนบ่นอยู่เนี่ย ผมว่าเขาจะมาสะพานนี้
อืม สะพานเนี้ยเคยไปยัง สะพานเอกาฝั่งฝั่งตรงข้ามมันจะมีท่อน้ำอยู่อะ
เยื้องอาชีวะ
ตรงนั้นก็น่าจะปลาดีนะ
นี้เพื่อนบางทีมาทางเย็นเลิกงาน ผมก็เลยไม่
อ๋อเขาก็จะช่วยดูให้ เฮ้ยโดนโดนปลาครับ โดนปลาครับ อือหือ แม่งตามน้ำมันมันมัน มันตามน้ำครับ ว่ายตามน้ำ โหงานเข้าผมแล้ว จำเป็นต้องลงโอ้ โห โอ้ อืม สุดก็ได้ครับ โอ้โหทางชัน มันชัน ในที่สุดก็ได้ครับกระสูบ หมายเริ่มต้น กระสูบหมายเริ่มต้นผมครับ กับ Bat A Fly ไปตรงนู้นดีกว่า มันจะ โอเคว่ะ ไซส์พอได้อยู่ครับ ตึงๆ พอได้ ลุง เก็บเบ็ดละ ทางมันชันมากเลยครับ เข้ามาสักแป๊บหนึ่งแล้วครับ แข็งแรงดีแล้ว อ่า Thank you.